มชื่อว่าถูนะครับ จะไปดูรูปภาพเดี๋ยวที่นั้น จะมีรูปภาพเอไหมไม่มี เดี๋ยวจะ ลบภาพใหม่นะครับ ตรงนี้จะเอาภาพใหม่นะครับ เพราะว่ารูปภาพไม่มี โอเค เดี๋ยวก็แค่นั้น เดี๋ยว นั้นก็ เดี๋ยวพี่ จะลบใหม่นะ เดี๋ยวไปเอาใหม่กับแปลถูกแบบบ้าง เดี๋ยวลบภาพพี่ๆใหม่นะ ถูใหม่ถูใหม่แล้วเดี๋ยวลบภาพใหม่เลยพี่ๆลบภาพใหม่เยอะนะ แต่ว่าไม่มีพิมพ์ทูไม่มีแล้ว ลืมไปขอโทษที เดี๋ยวลบภาพใหม่พี่ๆนะโอเค มากดบ๊ายบาย